สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทดสอบเสียง1 2 3 4น่าจะชัดเจนนะครับ สวัสดีครับเชตวันเตียประโคนครับเดี๋ยวผมเช็คจากตรงนี้แล้วกันนะครับว่าเสียงชัดไหมนะฮะ วันนี้ ชวนมาดูหนังครับ โอ้มีคนบอกว่ามาบิ๊กซีคลอง6บิ๊กซีคลอง6มีหนังด้วยเหรอครับพี่ซันนี่ บิ๊กซีคลอง6มีโรงหนังด้วยเหรอมีคนบอกว่าบิ๊กซีคลอง6อยากให้ชวนไปดูหนังที่บิ๊กซีคลอง6มีโรงหนังไหมไม่มีนะ โอเคครับไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเช็คแป๊บหนึ่งนะครับทดสอบสัญญาณเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ1 2 3 4 5 6 7โอเคชัดเจนครับ อ๋อเสียงชัดครับ นี่ครับ กำลังไลฟ์สดจากบริเวณ หน้าโรงหนังเมเจอร์ ซีนีเพล็กซ์ รังสิตครับ รอทุกๆคนนะครับเข้ามาชมกันนะครับเดี๋ยวรอไลฟ์สดแป๊บหนึ่งนะครับ คิดว่า ใคร รับชมรับฟังจากที่ไหนนะครับ ทักทายกันเข้ามาได้ครับก็ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์นะครับรังสิตนะฮะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับรอผู้ชมผู้ฟังนะครับ ก็ ตอนนี้สสพรรคก้าวไกลจังหวัดปทุมธานี นะครับก็เดินทางมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณสรวีสุภาพนิตานะครับสสเขต1นะฮะคุณสกลสุนทรวานิชกิจนะครับก็มาแล้วเช่นกันนะครับสสเขตรังสิตแล้วก็ คุณประสิทธิ์ปัทมพดุงศักดิ์นะครับ ก็มากันตอนนี้มี4ท่านแล้วนะครับสสจากแล้วที่สำคัญครับเดี๋ยวให้กล้องแพนไปหันไปหาสักหน่อยนะครับก็คือท่านรองประธานสภาของเรา ท่านรองประธานสภาของเรานะครับคุณปฏิพัฒน์สันติพาดานะฮะนั่งอยู่คุณบังนะคุณบังหมออ๋องอยู่ บังหมออ๋องอยู่ นะฮะก็ ปฏิพัฒน์สันติพาดานะครับรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็วันนี้มาในฐานะของ อดีตสสพรรคอนาคตใหม่นะครับ มาในฐานะของอดีตสสพรรคอนาคตใหม่มาพบปะกับพวกเรานะครับแล้วก็หนังกำลังจะฉายประมาณสัก สองทุ่มครึ่ง นะฮะแล้วก็ตอนนี้โอ้โหเราดูบรรยากาศครับผู้คนหนาแน่นนะครับ รอบนี้น่าจะเต็มโรงนะฮะ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่มาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะครับ ก็ เดี๋ยวจะได้ฟังครับ จะได้ฟังผมกับหมออ๋องปฏิพัฒน์เนี่ย นินทาคุณธนาธร นินทาอาจารย์ปิยบุตรนินทาคุณช่อไม่ใช่หรอกหมายถึงว่าพูดถึงเรื่องเบื้องหลังการทำงานของเราสมัยเป็นพรรคอนาคตใหม่นะฮะว่าตอนเป็นอนาคตใหม่เนี่ยเราทำงานกันยังไงแล้วก็ทั้งสองคนผู้กำกับทั้งสองท่านไม่ว่าจะเป็นคุณสนุกไม่ว่าจะเป็นคุณเอกนะครับเข้ามาแล้วก็ตอนช่วงไหนอะไรยังไงนะครับก็ ผมในฐานะอดีต พนักงานของพรรคคนหนึ่งนะครับก็ได้มีโอกาสรู้จักกับทั้งคุณเอกแล้วก็คุณสนุกนะครับก็คิดว่าเป็นโอกาสดีที่ได้มาพูดคุยกันในเรื่องนี้นะครับพูดตรงๆผมเองก็ยังไม่รู้หรอกว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไง ผมเองก็ไม่ทราบหรอกครับว่าจะมีอะไรโผล่ปรากฏขึ้นในหนังบ้างนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามผมคิดว่าเรื่องสำคัญที่สุดก็คือว่ามันเป็นการอ่านเกมของทั้งสองผู้กำกับทั้งสองท่านนะครับเขาอ่านเกมขาดว่าเฮ้ย ทิศทางแบบนี้ ทิศทางแบบที่พรรคอนาคตใหม่กำลังทำอยู่มันเดินทางมาสู่ จุดที่คนแบบ จะเรียกว่าไงอ่ะจุดที่แบบว่าเป็นกระแสหลักของสังคมนะฮะจนนำมาสู่พรรคก้าวไกลที่ชนะเลือกตั้งจนปัจจุบันนี้นะฮะก็ นำชมบรรยากาศแล้วกันผมไม่รู้จะพูดอะไรมากเดี๋ยวรอฟังไลฟ์สดผมกับหมออ๋องแล้วกันไอ้หมออ๋องเชิญชวนหน่อยเชิญชวนหน่อย นี่เชิญชวนหน่อยคนกำลังรับชมรับฟังไลฟ์จากเพจผมอยู่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับยังไงเอ่ย
ก็วันนี้นะครับผมได้รับชวนจากสสทีมปทุมธานีนะครับ แล้วก็สสเชตวันนะครับ ให้ได้มาร่วมนะครับการดูหนังของชาวปทุมนะครับ Breaking the Cycle แล้วก็ก่อนเริ่มก็จะมีการพูดคุยกันด้วย เพราะว่าพวกเราสองคนเนี่ยก็อยู่มาตั้งแต่อนาคตใหม่นะครับสสปทุมหลายท่านก็อาจจะเพิ่งเข้ามานะครับ แต่ว่าพวกเราก็จะมีประสบการณ์ที่มาแลกเปลี่ยนกันว่าเพราะในหนังคงจะมีหลายมุมที่เราไม่เคยเห็นจากสื่อ
มีใครเห็นผมในหนังมีใครเห็นหมออ๋องในหนังแคปมาเลยครับเขาถ่ายรูปไม่ได้ใช่ไหมหรือว่าในโรงหนังเขาถ่ายรูปไม่ได้ใช่ไหม
นะครับ เอาก็หาทางเองแล้วกัน <laughs> นะครับ
เดี๋ยวรอดู
ก็เดี๋ยวในหนังก็จะมีแง่มุมที่เราไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังกว่าจะมาเป็นอนาคตใหม่นะครับ แล้วทำให้ธนาธรฮอตที่สุดตอนปี 62 เนี่ยเบื้องหลัง แล้วก็ถึงขั้นยุบพรรคเนี่ยมันอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็ในเวทีเดี๋ยวผมกับคุณเชก็จะเล่าให้ฟังบางเรื่องด้วย
คือมันเป็นเบื้องลึกเบื้องหลังที่ผมกับหมออ๋องนี่อยากนินทาธนาธร
ครับ
อยากนินทาปิยบุตรอยากนินทาพนิกาอยากพูดถึงพรรคอนาคตใหม่เยอะแยะมากมายนะฮะ
ครับ
คือมีบางคนอาจจะบอกว่าหมออ๋องนี่มาได้ไงเนี่ยสสพรรคเป็นธรรมเฮ้ยเขาอยู่กับเราตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่
ใช่
เทสามถุยเอาเราไปถล่มแล้ว
อ๋อ
ในเพจ
ก็นามสกุลสามถุยก็ดีแล้ว ครับก็ไม่มีปัญหาครับผมอยู่พรรคไหนแต่ผมเริ่มต้นเกิดจากที่นี่เลยนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีอนาคตใหม่ก็ไม่มีหมออ๋องแน่ๆผมไม่คิดจะทำการเมืองถ้าไม่มีพรรคอนาคตใหม่
เช่นเดียวกันครับถ้าไม่มีพรรคอนาคตใหม่ก็ไม่มีเชตวัน แล้วว่าถ้าไม่มีพรรคอนาคตใหม่ผมก็ไม่มาเป็นสสจนทุกวันนี้นะครับเพราะรอฟังครับเดี๋ยวท่านรองประธานของเรานะฮะวันนี้ผมคุยกันแบบพี่น้องปกติอยู่กันในสภาผมจะบอกว่าเรียนท่านประธานสภาที่เคารพวันนี้เดี๋ยวคุยกันแบบพี่น้อง
วันนี้ <laughs> สบายสบายครับเดี๋ยวคุยกัน
นะครับก็ ขอบคุณครับเดี๋ยวกำลังจะเข้าโรงแล้วอุ้ย โทรศัพท์เลย กำลังจะเข้าโรงหนังแล้วครับเดี๋ยวเจอกัน
แล้วก็ตอนนี้รอบฉายของ Breaking the Cycle ก็มีมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับตอนแรกก็นึกว่าจะโดนปิดกั้นไม่ให้ฉาย
ครับ
ตอนนี้อย่างพิษณุโลกนะครับ
ประชาสัมพันธ์พิษณุโลกเลยครับ
ก็ฉายแล้วที่โลตัสท่าทองแล้วก็ที่บิ๊กซีครับที่เซ็นทรัลก็2โรง ดูกันได้เลย
รอบนี้หมอออกมารอบนี้รอบแรกวะดูรอบแรกวะ
รอบแรก
ดูรอบแรกด้วยเอ้ยไม่
ยังไม่ได้ดูเลย
ยังไม่ได้ดู
รอบนี้ผม
ไม่ได้ดู
ขอไม่ดูกับคุณเช
<laughs> จะมาท้อกับผมอย่างเดียว
เพราะอย่างเดียวเพราะว่าผมต้องเก็บทุก moment ไว้กับคนพิษโลกนะ
เพราะฉะนั้นฝากคนพิษณุโลกทุกคนนะครับไปเจอปฏิพัฒน์สันติพาดาที่พิษณุโลกนะฮะเขาจะยังไม่ดูกับผมในวันนี้เพราะว่าเขาจะมาแค่ทอล์กอย่างเดียวส่วนพอหนังฉายเสร็จปุ๊บจะออกไป
ครับ ครับ จะออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับไปพิษโลกครับแล้วก็ฉายที่
จะ โอ้นี่
เราจะเจอกันที่SF เซ็นทรัลตอนบ่าย 3:30
โอ้โหนี่เป็นสสที่ซื่อสัตย์กับพื้นที่มากนะครับไม่ยอมดูกับเรา
กลัวโดนด่า
ขอบคุณครับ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 
ครับ
ก็นะครับก็เป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นนะฮะลองดูบรรยากาศกันแล้วครับตอนนี้ก็ใกล้หนังไม่ใช่ใกล้หนังฉายคือสักประมาณสัก2 ทุ่มเดี๋ยวเราจะเข้าไปในโรงแล้วนะครับแล้วก็หนังฉายประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวเจอกันครับ รอฟังไลฟ์สดจากผมและก็คุณปฏิพัฒน์นะครับที่ ในโรงอีกรอบหนึ่งนะครับจะมานินทาธนาธรจะมานินทาอาจารย์ปิยบุตรจะมาพูดถึงพรรคอนาคตใหม่ ครับขอบคุณครับ